ครับ สวัสดีครับสวัสดีเอฟซีทางบ้านทั้งสองช่องเลยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟ
ผม
ซี ช่องมาวิน Channel แล้วก็ป้าต๋อยคนมีเซนส์ด้วยนะคะ
ครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมทาง เอฟ ซี นะครับก็มาอยู่ในช่องของมาวิน
ค่ะ
Channel แล้วก็ป้าต๋อย Channel นะครับ วันนี้อยู่ที่บ้านนะครับ อยู่ที่บ้านแล้วก็ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาฟังครับความฝันนะครับป้าต๋อยจะเล่าความฝันให้ฟัง เพราะว่าเพิ่นฝันนะครับ ฝันเป็นตุเป็นตะฝันเป็นคือเป็นอีหลีนี่นะครับท่านผู้ชม
แม่นค่ะ
เพราะว่าเพิ่นฝันเพิ่นก็เคยเข้ามันก็มีเข้ามั่งหลุดมั่งนะครับท่านผู้ชม แต่เพิ่นก็อยากแบ่งปันเนาะครับ อยากแบ่งปันความฝันให้ เอฟ ซี ได้ยินได้ฟังนำเนาะครับเผื่อบางทีนะครับท่านผู้ชมเผื่อบางทีโชคนะครับ โชค เอฟ ซี หรือโชคมาวินโชคปอต้อยอาจสิมาบรรจุพร้อมกันนะครับก็อาจจะได้โชคได้ลาภนำกัน
แต่ว่าก็ขอบอกไว้ก่อน
นะครับ
เข้าบ่เข้าก็
อืม
เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็คือป้าต๋อยฝันแล้วก็มาอยากแบ่งปันเนาะค่ะ
อืม
มาบอกไว้ก่อนว่าเข้าบ่เข้าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
แม่นครับเพราะว่าเพิ่นก็ว่า
ค่ะ แนวฝันเนาะ
เพิ่นก็ว่าอยู่ดอกว่า
อืม อืม
อืมสิลงคลิปอยู่อั่นมาวินเพราะว่า
อา
มันลางเที่ยก็แม่นลางเที่ยก็บ่แม่นปานนั้นแล้วว่าเราย้าน
แม่น
เอฟ ซี ว่าย้านเอฟ
แม่น
ซี ให้ให้ว่าเอ้ยฝันบ่แม่นก็ยังมาเว้าสู่ฟังอยู่
แต่ว่าฝันฝันเที่ยนี้ฝันเป็นแบบอีหลีเลย
นะ
คือจั่งอีหลี
อืม
เหมือนจริงเลย
อะไรอีหลี
คือเรื่องจริง
โอ้ฝัน
แม่น
นอนฝันคล้ายๆเป็นเรื่องจริงเลยนะครับป้าต๋อยเพิ่นเพิ่นฝันนะครับ
อืม
ก็ยังไงก็เดี๋ยวมาฟังจากปากป้าต๋อยว่าป้าต๋อยฝันยังไงเป็นมายังไงในความฝัน แล้วก็และเหตุผลคนใดถึงได้มาพูดมาเล่ามาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางบ้านได้เห็นได้ยินได้ฟังนำกันนะครับ ว่าเป็นมั่งไหนก็ให้ป้าต๋อยเพิ่นเว้าสู่ฟังเลยนะครับ
ค่ะ
เชิญนะครับ
ในฝัน เริ่มเลยเนาะค่ะ ในฝัน ฝันว่าสิไปซื้อของ
อืม
สิไปซื้อของ สิไปธุระนำนั่นล่ะ บัดทีนี้ก็เลยว่าให้มาวินขับรถ ขับรถคันนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชม รถของมาวินเอง บัดทีนี้ขับไป ไปถึงตลาดเลยบอกให้เลาจอด จอดนั่นคือสิลงไปซื้อของค่ะ ไปซื้อของ บัดทีนี้มาวินก็ว่าอย่าลืมซื้อของไปไหว้นำแหน่เด้อ ซื้อผลไม้ ซื้อกล้วย ซื้อสับปะรด
อืม
ซื้อเงาะว่าซั้นที่มาวินเพิ่นสั่ง ว่าสิเอาไปไหว้ ก็เพิ่นบ่รู้ เพิ่นบ่ได้บอกว่าสิเอาไปไหว้ไส
อืม
เพียงแต่ว่าบอกให้ซื้อผลไม้ กล้วย สับปะรด เงาะ นี่ล่ะ บอกว่าที่นี่ป้าต้อยก็ไป มาวินเพิ่นว่าเพิ่นสิท่าอยู่รถ บัดนี้ก็เลยลงไปในตลาด ตลาดก็คนหลายหลาย มีแต่เกิดนี่เขาซื้อของหรือจั่งเขาสิไปเอาบุญอิหยังสักอย่างนี่ล่ะ
อืม
หิ้วของพะรุงพะรัง คนก็หลายบัดทีนี้ก็เลยไปบ่ทันได้ไปซื้อฮอดของ ไปร้านใดร้านใดก็คนเต็มมันเข้าบ่ได้ บัดทีนี้ก็เลยย่างไปท้ายตลาดสุดสุดพู้น ร้านนั้นบัดนี้คนบ่หลายก็เลยเข้าไปเลือกเอาของซื้อของ ซื้อของเสร็จบัดทีนี้เอ้า มาเบิ่งที่ว่าเจ้าของซื้อ ซื้อกล้วยไว้แล้วแม่ค้าคือบ่เอากล้วยให้
อืม
ย่างมาแล้วเดะมาเบิ่งว่าบ่มีกล้วยก็เลยกลับไปใหม่ มันไปฮอดร้านหม้องร้านเก่านั่น ไปถามหากล้วยเพราะว่าจ่ายเงินแล้ว
อืม
บัดนี้เพิ่นว่ากล้วยเบิดแล้ว
เออ
ให้ไปซื้ออยู่ร้านข้างหน้า ให้ไปซื้อร้านอยู่หน้าหน้าที่นั่น ตั้งแต่อั่นย่างเข้ามาล็อกแรกเพิ่นว่าจั่งซี้ ก็เลย เอ้า จ่ายเงินแล้ว จ่ายเงินแล้วก็ซ่างเพิ่นว่ากล้วยเบิด ก็เลยบ่ได้
อืม อืม
ก็เลยบ่อยากไปเถียงเนาะ แนวมันคนหลาย บ่บ่อยากทวงบ่แม่นเถียงดอกก็เลยบ่นี่เพราะว่าคันทวงก็สินี่บัดนี้ทวงจั่งใดก็บ่ได้
อืม
เงินเพิ่นก็บ่ให้คืนให้
อืม
กล้วยก็บ่ได้
ครับ
บัดทีนี้ก็เลย
อ๋อป้าต้อยก็บ่อยากไปเถียงกับไปทะเลาะกับแม่ค้าคือคือ
อืม แม่น ก็เลยสิไปซื้อเอาใหม่อืม
อืมก็เลยยอมเสียเงินตัวนั้นไป
แม่นยอมเสียเงินค่ากล้วยไป
อืมแล้วแล้วก็เลยไปซื้อร้านใหม่
แม่นกลับมามาฮอดร้านที่เข้าทีแรก
อืม อืม
ตอนเข้าทีแรกคนมันหลาย
อืม
บัดทีนี้ก็คนมันเริ่มห่างแล้ว
อืม
ก็เลยไปซื้อเอากล้วยเป็นกล้วยหอมทอง กล้วยหอมทองนั่นน่ะหวีบักใหญ่เลย
อืม
หวีใหญ่คันปกติคันอันนี้ก็ซื้อร้อยกว่าบาทเนาะ
อืม
บัดทีนี้กล้วยหวีนั่นน่ะ ก็เลยถามแม่ค้าว่าขายหวีจักบาท เพิ่นว่าขายหวีละ สามสิบห้าบาท กล้วยนั่นขายหวีละสามสิบห้าบาท
อืม
บัดทีนี้เอ้า แม่นอยู่บ่กล้วยหวีบักใหญ่หวีสามสิบห้าบาทกล้วยหอมทองอย่างดี
กล้วยหอมทอง หวีหวีบักใหญ่ขายสามสิบห้าบาท
แม่นขายสามสิบห้าปกติมันสิร้อยกว่าบาท
อ๋อ เออ
อ่าหวีน่ะ
อืม
บัดทีนี้แม่ค้าก็เอาเออก็เลยเอา เอาแล้วก็ใส่ถุงก็จ่ายเงินไป บัดทีนี้ก็เลยย่างออกมาย่างออกมาหน้าตลาดบ่เห็นฮอดบ่เห็นเทิงคนบ่เห็นเทิงรถ
เออ
มาวินก็บ่เห็นรถก็บ่เห็น
อืม
ทั้งทั้งที่ว่าจอดไว้เพิ่นว่าเพิ่นท่าอยู่นี่ บัดทีนี้ก็นำหา นำหามาวินบัดมาวิน เจ้าไปทางใดรถก็บ่เห็น
อืม
เทิงใจร้ายหรือว่าเพิ่นเอารถไปจอดไว้หม้องใหม่ก็บ่จักบัดทีก็นำหาอ้อมตลาด บัดทีนี้ก็บัดมาวินเพิ่นเลยว่าอั่น ย่างไปนี่เพิ่นก็ไปเห็นมาวินก็เลยว่ามาแต่ไสรถจอดอยู่ไสเอาของไปไว้รถแหน่ก็เลยว่าจั่งซี้เพิ่นก็เลยว่ารถจอดอยู่หม้องเก่าเอ้าหม้องเก่ารถบ่มีเด้ก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
มาที่นี่ก็เลยพากันย่างไปเบิ่งก็บ่มีอีหลีเพิ่นว่าเพิ่นจอดไว้หั้นแล้วที่นำหารถท่านผู้ชม
อืม
นำหาจนว่าเมื่อยเข้าซอยนั่นออกซอยนี่ก็บ่เห็น
อืม
มาที่นี่ก็ศูนย์ทั้งศูนย์ทั้งให้ว่าง่ายๆคือใจหาย
อืม
ศูนย์ให้มาวินว่าว่าเจ้าของว่าสิเฝ้ารถแต่บ่เฝ้ารถบัดทีนี้ก็เลยชวนกันไปนำหารถที่แรกว่าสิไปแจ้งความ
อืม
ว่ารถเสีย
อืม
บัดทีนี้ก็เลยนำหา มันสิมีอั่นร้านหนึ่งร้านบักใหญ่ที่เขียนไว้ว่าประดับยนต์ ประดับยนต์เนี่ยมันแต่งรถเด้เนาะ
แม่น
เออบัดทีนี้ก็เลยย่างไปย่างไปบัดนี้เหลียวเห็นว่ามันรถเจ้าของคักๆนี่ล่ะแต่ว่ารื้อออกเบิดเลย
อืม อืม เขารื้อรถ
แม่นรื้อออกเบิดแต่ว่าจำทะเบียนรถได้
อ๋อ ทะเบียนยังยังคาอยู่
แม่นทะเบียนยังคามันรื้อบ่ทันได้เสร็จ
อืม
บัดทีนี้ก็เลยจ่มให้เอิ้นหาช่างผู้ใดเป็นช่างผู้ใดอันนี้เอารถมาจากไสว่าสิไปแจ้งตำรวจล่ะเพราะว่าอยู่ดีๆเอารถมารื้อมานี่ส่ำลักรถ
อืม เขาถอดวันนั้นคือบ่ไปแจ้งตำรวจ
เออบ่ทันได้ไปแจ้ง
อืม
บัดทีนี้มันมันหั้นว่าเดี๋ยวสิประกอบคืนให้ใหม่
อืม
ประกอบคืนให้ใหม่ว่าซั้นมันว่าบัดทีนี้อั่นเอ้าประกอบจั่งใดเจ้ารื้อของข้อยออกบัดทีนี้มาวินก็บ่ปากเดะไปนำอยู่บ่ปาก
อืม อืม
บ่ปากบ่ติงบ่มีเสียงเว้าเสียงหยังเลยก็บ่ว่าเขาเดะ
อืม
มีแต่อั่นข้อยน่ะจ่มให้ช่างช่างมันว่ามันเป็นช่างบัดทีนี้มันว่ามันสิประกอบให้คืนเบิดบัดทีนี้มันว่าให้นั่งท่านั่งท่าแป๊บหนึ่งมันว่าจั่งซี้
อืม
ผู้ช่างน่ะทีนี้ก็เลยแบบนั่งโดนเติบมันมีผู้หญิงผู้หญิงวัยกลางคนนี่ล่ะแต่งตัวดีดีแต่งตัวคือนุ่งผ้าถุงผ้าถุงผ้าผ้าถุงผ้าไหมแหมนุ่งผ้าถุงบัดทีนี้เพิ่นว่าเพิ่นเป็นอั่นแม่ของช่างนี่ล่ะแต่ว่าเลาผู้งามผู้งามผู้นั้นขาวผิวพรรณดี
อืม อืม ในความฝัน
แม่นในความฝันน่ะ
อืม
เพิ่นเอิ้นมาไปกินข้าว
เอาตกว่ารถประกอบ
รถ
ไปนี่ยังบ่ทันได้ประกอบ
ช่างบ่บ่ทันประกอบช่างว่าสิประกอบให้
อืม อืม
ว่าให้นั่งท่าบัดทีนี้มีผู้หญิงผู้หนึ่ง
อืม อืม
เปิดประตูออกมาเอิ้นเข้าไปกินข้าวซะก่อน
อืม
แต่ว่ากินข้าวแล้วนี่ก็ช่างเขาก็สิประกอบให้แล้วเรียบร้อยพอดี
อืม
บัดทีนี้เอ้าชวนมาวินขึ้นไปไปกินข้าวกินข้าวนำเพิ่น
อืม
เพิ่นก็หาพาข้าวมาให้จะว่าลาบงัวจะว่าตำบักหุ่งจะว่าไก่ย่าง
อืม
เต็มเลยเทิงข้าวเหนียวข้าวจ้าวนึ่ง เอ้า คือเอิ้นมากินข้าว เอ้า คือดีแท้เลยว่า อั่น หม้องนี้นั่นน่ะ อั่น คนมาซ่อมรถก็เอิ้นกินข้าวจั่งซี้บ่ บ่ว่าซั้นเพิ่นว่า
อืม
บัดทีนี้ก็เลยกินข้าว กินข้าว มีลาบ มีลาบ มีตำบักหุ่ง มีไก่ย่าง กินข้าวแล้วแล้วสักพักหนึ่ง เพิ่นก็เลยบอกว่า ผลไม้ที่ซื้อมานั่นเอาไป อั่น เอาไปไหว้ อั่น ต้นตะเคียนเด้อว่าซั้นเพิ่นว่า
อืมไอ้ไอ้ไอ้ผู้
ต้นตะเคียนแต่ว่าต้นตะเคียนใด
ผู้หญิงผู้นั้นน่ะ
แม่นผู้หญิงผู้นั้น
อืม
เพิ่นว่าเอาไปต้นตะเคียนเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
บ่ เพิ่นบ่ได้บอกว่าต้นตะเคียนใด แต่ว่าผู้หญิงที่เอิ้นกินข้าวผู้นั้นน่ะผู้งามงาม ผิวพรรณนั่นผ่องเลยแหม คือ
อืม
คือบ่ บ่คือชาวบ้าน บ่คือไทบ้านธรรมดา
บ่คือคนปกติธรรมดาอืม
แม่นบ่คือคนปกติธรรมดา
หรือว่าสิเป็นแม่เจ้าแม่ตะเคียน
บ่รู้เพียงแต่เพิ่นบอกว่า เพิ่นคือรู้ว่าซื้อผลไม้มาเอาผลไม้ที่ซื้อมานั่นไป
อืม
ไปให้
อืม
แม่ตะเคียนเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ระบุว่าตะเคียนใด
อ่า
อืม บัดทีนี้เพิ่นเว้าจั่งซั้นแล้ว เพิ่น บัดทีนี้ก็มีคนมาเคาะประตูว่ารถแล้วแล้ว รถแล้วแล้วกินข้าวกินน้ำแล้วแล้ว บัดทีนี้ก็เลยสิออกไป ออกไปหันมาน่ะบ่เห็นคน บ่เห็นผู้หญิงผู้นั้น ผู้ที่เอิ้นเรามากินข้าวนั่น
อืม
บ่เห็น บัดทีนี้ก็เลย เอ้อ เทิงฟ้าวเทิงรถ ทีแรกว่าสิเก็บเมี้ยนเก็บหยังให้เพิ่น ก็บ่ได้เก็บบ่ได้เมี้ยนก็เลยฟ้าวออกมา
อืม
ออกมาบัดทีนี้มาเห็นรถท่านผู้ชม รถประกอบแล้วใหม่เอี่ยมส่ำรถใหม่เลย
อืม
จนว่าเหลี่ยมเป็นเงา เหลียวเบิ่งป้ายทะเบียนก็คือจั่งเขาเปลี่ยนใหม่ให้แต่ว่าเลขตัวเก่า
อืม
ทะเบียนรถห้าหนึ่งห้าสาม เป็นเลขตัวเก่าแต่ว่าป้ายนั่นเขาเปลี่ยนใหม่
ครับทะเบียนรถห้าหนึ่งห้าสามนะครับ
เออ
เดี๋ยวผมจะ ท้ายคลิปนะครับจะพาท่านผู้ชมทั้งสองช่องนะครับไป เอากล้องไปส่องเนาะเยี่ยต่อยเอากล้องไปส่องดูทะเบียนรถนะ
แม่นส่องไป บัดทีนี้มันก็มีบิลมา ราคาอันนั้นเท่านี้ อันนี้เท่านั้น ว่าป๊าดคือหลายแท้คือแพงแท้ ข้อยบ่ได้ว่าสิเอารถมา อั่น เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เจ้ามารื้อรถข้อยเอง ข้อยว่าจั่งซี้เนาะ มารื้อรถรื้อนี่ บัดทีนี้ รื้อแล้วประกอบให้ใหม่ เพิ่นว่ามักบ่
อืม
ก็มักอยู่แหล้วที่ประกอบให้ใหม่นั่น
อืม
ส่ำรถใหม่เลยท่านผู้ชม ทีนี้ผู้ช่างนั่นว่าบ่เก็บเงินนำ คือเฮ็ดให้ฟรีว่าซั้น
อืม
เฮ็ดให้ฟรีบัดทีนี้ ก็เลยเฮ็ดแล้วแล้วก็ว่าบ่บ่บ่ได้เขาบ่ได้จ่ายเงินบ่ได้เก็บเงินเก็บหยังก็เลยว่าสิกลับบ้านสิไปไหว้แม่ตะเคียนแต่ว่าตะเคียนใดล่ะเพราะว่าผู้หญิงคนนั้นเพิ่นบอกว่าให้ไปต้นตะเคียนในความรู้สึกว่าก็คือสิไปต้นตะเคียนบ่รู้ว่าตะเคียนใดแก้วมณีหรือสร้อยมณี
อืม เจ้า อืมเจ้าแม่ตะเคียนเจ้าแม่ตะเคียนก็มีอยู่อยู่สามต้นนะครับที่ที่ผมป้าต๋อยที่ไปถ่ายคลิปอยู่อ่าหลายๆงวดที่ผ่านมา
หรือวันมณี แม่น อืม
แม้กระทั่งปัจจุบันนี้นะครับ ก็คือเจ้าแม่ตะเคียนวันมณี เจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณี แล้วก็เจ้าแม่ตะเคียนแก้วมณี
อืม
นะครับ ที่อยู่ห้วยหินลาดนะครับ
มาวินก็เลยมาขับเอารถก่อนสิขึ้นรถมันก็เขาก็เดบิลให้ก็เลยถือเอาบิลแต่ว่าไอ้ลูกน้องนั่นว่าเอาบิลมาให้ก็เลยว่าอั่นบ่ได้จ่ายเงินเดะก็เลยว่าเออเพิ่นบ่เก็บเงินเพิ่นว่าเพิ่นบ่เก็บเงินนำเจ้าเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดให้เจ้าฟรีว่าซั้น
อืม ไฟผมดับนะครับ
อืม
ไฟอยู่ตรงโทรศัพท์ดับปุ๊บเลยเมื่อกี้
เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดให้ฟรี ก็เลยมาเบิ่งแต่ว่ารถก็งามอีหลีสีขาวสีหยังคือส่ำแบบเก่าล่ะแต่ว่า
อ่า
ใหม่
ซ้ำถอยไม่ออกจากโชโชว์รูมเลย
แม่นส่ำถอยออกจากโชว์รูมใหม่เลย
อ่า
เพียงแต่บ่แม่นป้ายแดงป้ายคือเก่าป้ายขาว
อืม
ห้าหนึ่งห้าสามเนาะท่านผู้ชม
หรือว่าหรือว่าจะ
ในฝันน่ะ
ในความฝันหรือ
แต่ว่าศูนย์อย่างคักเดะ
เออหรือว่าจะเป็นเจ้าแม่เพิ่นมาซื้อว่าเลขที่อยู่อยู่รถเปียบคันคันนี้
อืม
นะครับผมผมคิดว่า
ก็อาจสิเป็นไปได้
ผมคิดประมาณนั้นนะครับหรือว่าเจ้าแม่จะมาสื่อมาสื่อมาเข้าฝันป้าต๋อย
อืม แต่ว่าในในในความฝันนั่นศูนย์อย่างแรงเลยตอนไปนำหารถน่ะ
อืม
ศูนย์เขาใจร้าย
แล้วก็สิบ่มีศูนย์บ่
จักแต่ว่าใจร้ายอันนี้ล่ะก็คือฝันแบบนี้ก็เลยมาเล่าความฝันมาแบ่งปันเนาะค่ะท่านผู้ชมมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมแต่ว่าที่แน่ๆข้อยซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
อืม นะครับสำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เออ
เพราะว่าป้าต๋อยเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับ
แม่น
ซื้อไว้อยู่
ซื้อลอตเตอรี่ไว้
ซื้อทะเบียนรถนะครับก็บ่ฮู้ว่าสิจั่งใดเนาะเพราะว่าความฝัน
แม่นความฝัน
ความฝันมันเอ่อจะว่าแม่นบ่แม่นก็เพิ่นก็บ่กล้าฟันธงป้าต๋อยก็ได้
โดนโดนจั่งฝัน
เพราะว่าบางครั้งบางคราวนี่ก็แม่นส่ำจับวางนะครับ แม่นต่อกันหลายงวด บางครั้งก็คือฝันงวดนี้ไปออกงวดถัดไปก็มีนะ
แม่น อืม เห็นบ่เก้าสองอะ
อืมนะ
ฝันได้คักคักล่ะว่าเขียนเขามาเขียนให้คักคักนี่ล่ะ
อืม อืม
เก้าสองงวดนี้บ่ออกมันไปออกงวดถัดมาถัดไป
อืม แม่น
เสียดายว่าซั้นแต่ว่าก็มี เอฟ ซี ผู้เพิ่นตามเนาะ เอฟ ซี เพิ่นสิตามอยู่เดะค่ะท่านผู้ชมถ้าฝันเนาะงวดแรกงวดสองงวดสาม
อืม
อืม
ก็ผมผมยังจำความฝันป้าต๋อยได้นะครับ แต่ก่อนนี้ผมขายที่ขายอาหารนะครับ ขายตอนนี้ผมผมไม่ได้ขายแล้วนะครับ ไม่ได้ขายแล้ว แต่ก่อนขายอาหาร ผมจะขายอยู่อีกที่หนึ่งซึ่งเป็นบ้านเดิมผมนะครับ ป้าต๋อยเพิ่นฝันนะครับ ฝันเกี่ยวกับรถ ถ้า เอฟ ซี ที่อ่าเป็น เอฟ ซี ที่เคยติดตามผม อ่าช่วงแรกๆนะครับ ผมผมจะมีรถปิกอัพนิสสันนะครับ <coughs> นิสสันทะเบียน เก้าเจ็ดสองแปด ป้าต๋อยเป็นฝันเกี่ยวกับรถคันนั้นแหละครับป้าต๋อยฝันเกี่ยวกับรถนิสสันคันนั้นแหละคันเก่าผม
อ๋อตอนฝันตอนนั้นน่ะฝันว่า
อืม
คือจั่งไปแห่งานอิหยังรอบบ้านท่านผู้ชม
อืม
คนน่ะขึ้นเทิงเทิงรถท้ายกระบะ แต่ว่าหั้นใส่แต่ชุดขาวเดะ
อืม
นุ่งชุดขาวชุดนี้ขึ้นกระบะเต็มเลยคือจั่งไปแห่อั่นแห่อิหยังอ้อมบ้านสักอย่างนี่ล่ะแต่ว่าหั้นใส่ชุดเป็นชุดขาว
นั่นแหละครับ ผมเลยจับความฝันของป้าต๋อยตอนนั้นอ่ะ ทะเบียนรถ เก้าเจ็ดสองแปด ตอนนั้นนะครับท่านผู้ชม ผมซื้อ อ่าเจ็ดสองแปด แล้วก็เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดสอง แล้วก็ซื้อสองตัวด้วย อ่าสอง
เลขมันออก
สองแปดแปดสอง ผมซื้อทั้งข้างใต้ทั้งข้างเทิง นะ <laughs> ครับท่านผู้ชม
เทิงเหนือเทิงใต้
ซื้อทั้งเหนือทั้งใต้
ซื้อเทิงลอตลอตเตอรี่
ผม เออผม ผมกับตอนนั้นผมกับใจอยู่เนาะครับ เพราะว่าป้าต๋อยเราฝันเป็นตูปะตะ ช่วงนั้นเราฝันแม่นอีหลี ผมก็เลยซื้อสองร้อยคูณสองร้อย
อืม
ผุดเด้ <laughs> เออ
เอาก็คือง่ายๆก็คือซื้อ
เออ ตอนนั้น
เลขมันก็ออก
อันอันนี้มันตะโดนแล้วนะครับ มาบอกสู้สู้สู้กันฟัง มาบอกสู้ฟัง กระทั่งสองโต อ่า นะครับ ที่นี่เลขมันมาออกอย่างไรผมว่าเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งมาออก อ่าเจ็ดสองแปดนะครับเจ็ดสองแปดข้างล่าง มันมาออกแปดสอง ถูกมาหมดเลยครับท่านผู้ชมตอนนั้นน่ะ มาหมดเลย แสนแตกเลยครับ
เลข
ผมได้อ่าม่นพระมาฉันเขาอยู่บ้านเลย ผมทำบุญเลี้ยงพระแล้วก็อ่าชาวบ้านก็มากันเยอะแยะ ผมก็ไอทำกับข้าวนะครับทำกับข้าวเลี้ยงชาวบ้านที่มาทำบุญด้วยกันวันนั้น ผมม่นพระมาเบิดวัดเลยครับพระประมาณสิบกว่ารูปนั่นแหละ
แต่ว่าจั่งใดก็ขอให้เป็นคือครั้งนั้นที่ฝันเกี่ยวกับรถ
อืม อืม แล้วต่อมายังฝันอีกนะป้าต๋อยยังฝันอีก ฝันเห็นเจ้าแม่กวนอิม เจ้าแม่กวนอิมลอยลอยมา แล้วก็ อ่า เขียนเป็นตัวเลขว่าแย่ต่อยมัน
แม่นเขียนเป็นตัวเลขเขียน
มันเป็นหกเก่าหรือเอียงก็
หกห้า
หกห้าบ่นะครับ
เขียนตัวเลขเป็นหกห้า
หกห้าแล้วก็มาออกหกห้าจริงๆ
แม่นเลขออกหกห้า
ผมก็ได้เยอะครับตอนนั้นอ่ะ แล้วก็ถัดมาอีก ถัดมาอีกผมยังจำไม่ลืมเลยยายต๋อยฝันว่าเจ้ามือมาเขียนตัวเลขนะครับ ใส่ฝ่ามือให้
ใส่มือให้
ตัวสีแดงเลยครับ สองสอง ตื่นขึ้นมามาแกมาเล่าให้ผมฟัง ผมก็ซื้อหนักเลย ก็ถูกนะครับ ออกสองสองจริงด้วย ฝันต่องวดผม
แต่ก่อนฝันนี่
แม่นจริงๆเลยครับช่วงนั้นป้าต๋อยฝันแม่นมากเลยผมผมก็ได้
แม่นอีหลี มันสิเป็นช่วงเนาะ
ตังค์กับแกเยอะ
มันสิเป็นช่วง
เป็นช่วงนะครับ แต่งวดนี้ที่ป้าต๋อยฝัน ผมก็คะยั้นคะยอป้าต๋อยว่าให้ให้มาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ได้ยินได้ฟังได้เห็นนำแน่เพราะว่าห้ามเพิ่นมีโชคมีดวงห้าเฮามีบารมีพ่อได้แบ่งปันเพิ่น
อืม
เพิ่นก็เอฟ
แต่ว่าก็ขอ
ซี เอฟ ซี หลายคนเพิ่นก็ว่าอยู่ได้ว่าแม่นบ่ถือหรือว่าแม่นบ่อันนี้ก็บ่เป็นหยังดอกขอให้
เข้าบ่เข้าเนาะ
เออเขาบ่เข้าก็บ่เป็นหยังขอให้มาเล่าสู่กันฟัง
แต่ว่าก็ภาวนา อยากให้มันเป็นคือ
อืม
ป้าต๋อยฝันตอนนั้น อืม มันเข้าสามตัวตรงเลยเนาะ
ครับ
อืม
แล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ทำบุญบุญเขาเอิ้นบุญข้าวสากเนาะ
แม่นบุญข้าวสาก
บุญเข้าบุญข้าวสากบุญถ้าเป็นคนไต้หรือเขมรก็สิทั้งมีปกติ
หนุ่มอามโทรมาเอารับเลยรับเลยก็ได้นี่
อ่าโอ้เนี่ยนะครับมีมี มีหนูอาร์มโทรมานะครับเพิ่นอยู่จังหวัดเลยบ่ได้ครับ
อืม
ฮัลโหลอ๋ออ๋อโอ้ย เอฟ ซี จากจากสุพรรณครับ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 ผมครับผมได้ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับอ๋ออ่าปักหมุดมาเลยนะครับปักหมุดมาที่บ้านดอนขาม
เอฟ ซี สิมากราบปู่ขุนหาญ
บ้านดอนขามตำบลครับตำบลศรีสว่างอ่าอำเภอโพนทรายนะครับจังหวัดจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมปักหมุดมาแต่พรุ่งนี้พรุ่งนี้ตอนเช้าผมผมจะได้ไปทำบุญที่วัดอาจจะได้เจอกันสายหน่อยนะครับเดี๋ยวยังไงค่อยค่อยโทรหาผมอีกทีนะครับบ้านดอนขามนะครับต้นไอ้ต้นมะขามขามขามขอไข่สลามอมะครับผมโอเคครับถ้ายังไงมาไม่ถูกไงก็ค่อยโทรถามผมอีกทีนะครับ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 ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
อืม เอฟ ซี
ครับผมนึกว่าเป็นเป็นเบอร์หนุ่มอาร์มเป็นเบอร์ เอฟ ซีนะครับที่อยู่จังหวัดสุพรรณอ่าเพิ่นจะมาไหว้ปู่ขุนหาญแล้วก็เจ้าแม่วันมณีนะครับ
เอฟ ซี ค่ะ
ทีนี้ทีแรกว่าเพิ่นว่าจะมาหาหนุ่มอาร์มนะครับให้หนุ่มอาร์มพาไปทีนี้หนุ่มอาร์มไม่อยู่นะครับหนุ่มอาร์มเพิ่นไปนู่นนะครับไปถ่ายคลิปไปตามเลขหอนพญานาคอยู่ที่จังหวัดเลย ก็หนุ่มอาร์มก็เลยโทรมาหาผมนะครับ
เพราะว่ามาบ่ทัน
ให้ ให้ประสานทาง เอฟ ซี ที่จะมาจากสุพรรณที่จะมาไหว้ปู่ขุนหาญ ไปต้อนรับแทนให้ให้ ให้มาวินไปต้อนรับแทนให้หน่อยเพราะว่า อาร์มไม่อยู่อาร์มอยู่ที่จังหวัดเลยนะครับ ผมก็เลย ประสานกับ ทาง เอฟ ซี แล้วทีนี้ เอฟ ซี ก็โทรมาพอดีนะครับก็คงจะได้พา เอฟ ซี ไป ไปกราบ ไปไหว้ปู่ขุนหาญแล้วก็ เจ้าแม่ตะเคียนวันมณีนะครับ
แม่ตะเคียนวันมณี แต่ว่าแม่นอีหลีแม่ตะเคียนวันมณีบ่ว่าสิเป็นปู่ขุนหาญปู่ขุนหาญรวมทีมงวดที่แล้วเข้า
เข้าเข้าที่เลขธูป
เนาะ เลขธูป
อืมแล้วก็มีมี มีหลอดไฟตกลงมาแตกนะครับท่านผู้ชม
แม่น
ถ้าท่านผู้ชมได้ดูคงจะเห็นเลขที่ผมส่องให้ดูตรงตรงหัวหลอดไฟนะครับ
อืม
เห็นเป็น หกห้าเจ็ดหรือเก้าห้าเจ็ดนี่แหละครับ นะครับ
ซึ่งเลขมันออกหาหกเนาะ
อ่าเกือบแตกสามตัวเลยนะ
เข้าเลขเลขธูปค่ะ
อืม
เลขธูปหกห้าเจ็ดเหมือนกัน
ใช่
เลขตรงกันเนาะท่านผู้ชม
ก็เกือบแตกสามตัวนะครับ
เพราะว่าไป
ที่เจ้าพ่อปู่ขุนหาญ
โค้งสุดท้ายพอดีเนาะที่ร่วมทีมนั่นจุดเลขธูปตัวเดียว
อ่า ใช่ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ อ่า มาถึงเรื่องของป้าต๋อยที่ฝันนะครับที่ป้าต๋อยฝันนี่ก็มาแบ่งปันนะครับมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี อ่าอยู่ทางไกลทางไกลได้ยินได้ฟังได้เห็นนำกันนะครับว่าป้าต๋อยเราฝันอย่างสั่นจังซี่นะครับเพิ่นก็มาเว้าสู่ฟัง เลขที่เขาบ่เข้าจังใด ก็ก็อย่าว่าเพิ่นเด้อ เพราะว่าเพิ่นก็ตั้งใจผมก็ขยันขย่อให้เพิ่นมาเว้าสู่ฟังเนาะครับเพราะว่าลางเที่ยแม่นแม่นซ้ำจับว่างอีหลีเด้อครับแม่นเข้าสามโตเลย เข้าเทิงเทิงเหนือเทิงใต้ก็มีเวลาเพิ่นเพิ่นแม่นมานะครับเวลาเพิ่นฝันมา อ่าคือเป็นช่วงจังหวะของเพิ่นคือกันล่ะนะครับ แล้วผมก็เคยฝันแม่นมั่งบ่แม่นมั่งแต่ว่า ผมก็เคยฝันแม่นคือกัน ฝัน คือ งวดนั้นเนาะครับผมได้ทั้งสามโตทั้งสองโตนะครับทั้งเหนือทั้งใต้ นะครับ
แต่ว่าเอา
อืม
ลืมไอ้ เลขกล้วยกล้วยกับไอ้หวีละสามสิบห้าบาทหวีใหญ่
อ้าวก็ตรงกับทะเบียนรถ
มาตรงกับทะเบียนรถ
เออ
ทะเบียนรถห้าหนึ่งห้าสาม
เออตรงกับทะเบียนรถ
กล้วยหวีละสามสิบห้าบาทซึ่งมันตรงกับทะเบียนรถ
อืม
แล้วก็ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าให้นำของตัวนี้ไป
ไปไหว้แม่ตะเคียน
ไหว้แม่ตะเคียน
อืม
ไปต้นตะเคียนเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
ก็บ่รู้ว่าต้นตะเคียนใดแค่เพิ่นบอกแบบนี้
อืม
ซึ่งเลขมันตรงกัน
บ่ฮู้ ก็เฮาก็ไป
กับทะเบียนรถ
เออก็
อืม
หานี่ก็ไปไหว้ทั้งสามต้น
อืม
<laughs>
แม่นซึ่งเลขมันตรงกันท่านผู้ชม
อืม เดี๋ยว ผมสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งทะเบียนรถนะครับ
ก็แสดงว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นอยาก กินกล้วยเพิ่นอยากได้กล้วย
อืมเออเพิ่นอยากได้
เพิ่นว่าอย่าลืมกล้วย
แม่นๆหรือเผลอๆอาจจะเป็นเจ้าแม่ตะเคียนวันมานี่เพราะว่าเดี๋ยวนี้แม่ตะเคียนวันมานี่กับสร้อยมานี่ กำลังปัง
อืม
แก้ววันนี้ก็ เอ่อช่องเบ้าแพ็กไปท้ายก็เข้าดีเด้ แม่ตะเคียนแก้วมณี
ไปจั่งซั้นก็เอากล้องไปเบิ่งทะเบียนรถเนาะค่ะ
ไปนะครับ เดี๋ยวเอากล้องไปส่องดูทะเบียนรถนะครับ
ไปส่องดูทะเบียนรถ
แล้วก็ดูดูรอบๆรถด้วยนะครับ ว่ามีตัวเลขอะไรมั่งไปนะครับ นะครับนี่รถผมก็จอดอยู่ตรงนี้ ลุยตมลุยโคตรนี่บ้านในล่างนี่ครับ ข้างๆนี่ก็จะเป็นสี่คูณสี่นะครับ แล้วก็ทะเบียนรถก็จะเป็นนี่นะครับ ห้าหนึ่งห้าสามนะครับ ก็จะมี ตรงนี้นะครับเป็นรุ่น บี ที ห้าสิบ Pro นะครับ บี ที ห้าสิบ
ฝันเกี่ยวกับรถคันก่อนกับเขา ทีนี้มางวดนี้มารอบนี้มาฝัน ฝันเกี่ยวกับรถคันนี้บ่แน่อาจสิเข้าสามตัวตรงๆเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ห้าหนึ่งห้าสามนะคะ ทะเบียนรถค่ะ กลับมาส่องเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชม
ก็มาส่องให้ดูนะครับให้เป็นแนวทางที่ป้าต๋อยเพิ่นฝัน เกี่ยวกับรถเปียบคันของผมนี่นะครับ
ค่ะ นี่เนาะค่ะทะเบียนรถห้าหนึ่งห้าสาม ค่ะก็สิประมาณนี้เนาะ
ครับ
ค่ะอย่าลืมด้วยค่ะท่านผู้ชม
ก็สำหรับตัวเลขนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับท่านผู้ชม ก็มาเล่าความฝันของป้าต๋อยป้าต๋อยมาเล่าความฝันสู่ฟัง นะครับ มาแบ่งปันอย่างไรกะ เลขเขาว่าเขาอย่างไรกะอย่าว่ากันนะครับ เพราะว่าถึงอย่างไรกะ ยัง ยังเป็นทีมงานที่ตามล่าหาหวยหาเลขเด็ดมาฝากมาตอน เอฟ ซี คือเก่า เนี่ยกระทั่งความฝันก็ต้องมาแบ่งปันมาเว้าสู่ฟัง
ค่ะ
นะครับเพราะว่ามันมีตัวเลข
บางคนหาเทียนนี่เนาะบางคนว่าโอ๊ย อันเลขออกแล้วจะมาเว้าบ่แม่นอันนี้คือเว้าก่อนเลยเนาะค่ะ
แม่น แม่น
พูดก่อนนะคะ
ถูกต้องอืม
ลงคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิลงคลิปให้เบิ่งความฝันของป้าต๋อยเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะก็สิประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เดี๋ยวก็สิได้ลา เอฟ ซีอย่าลืมเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องป้าต๋อยคนมีเซนส์พร้อมกับทีมงานด้วยนะคะบ่ว่าสิเป็นหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน
ครับ
Channel น้องน้ำ Channel บ่าวแพ็ค Channel แล้วก็พ่อทองแหล่คนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อค่ะ
ครับก็จะอ่า สุดท้ายนี้ก็จะได้กราบลา เอฟ ซี แล้วนะครับ
ค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกับทางช่องทางทีมงานด้วยนะครับ มาวิน Channel ป้าต๋อย Channel แล้วก็ทีมงานหนุ่มอาร์มคนเดิม บาร์แพ็ค Channel น้องน้ำ Channel พ่อทองแหล่คนเดิมด้วยนะครับ ค่อยพบกันคลิปหน้า อี พี หน้านะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นงวดของวันที่ สิบหก กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีปังๆ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนนะครับ พบกันคลิปหน้าโอกาสหน้านะครับ สำหรับวันนี้ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ค่ะ โชคดี ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ รวยๆ กันสู่ผู้สู่คน สวัสดีค่ะ